เดี๋ยวอันนี้จะทำเมนูข้าวผัดกันครับผม แล้วก็เลยเราเพื่อนตอกไข่ก่อนแล้วเดี๋ยวเอาข้าวโอ้ดูดู อันนี้คือ beginner professional ดูผม ผมบอกเลยเดี๋ยวผมจะทำข้าวผัดให้ครับ แต่บอกเลยว่าอร่อยเปล่าไม่รู้ แต่จะทำให้ได้
คนผัดข้าวอร่อยมาก
นี่อันนี้น้ำมันเบนซิน
โอ้ย
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปไปไปเร่ง
ไปเลย
อีกหนึ่งนาทีเท่านั้น
ไปเลย เอ
ไม่ใส่ลงคอโอเค สวยสวย
โอ้น่ากินอ่ะ
กระทะนี้ทำกี่คนพี่เมย์
พี่ทำคนเดียวนี่
ว่าอร่อย
คือตะกี้นี่ผมคนเดียวแต่ตอนนี้มาห้าคน
ทานเยอะๆนะลูกนะ
เดี๋ยวไปถามกันนะครับว่าน้องๆเขาอร่อยเปล่าเพราะถ้าเราทิมเราว่ามันอร่อยนะ พี่มีคำถาม ข้าวผัดพี่อร่อยไหม อ๋อ เดี๋ยวไปถามต่อนะ ว่าไงลูก
อร่อย
เฮ้ย ของจริง